ผมเข้าใจดีว่าพวกคุณทำไปเพราะเจตนาดี ต้องการป้องกันอาชญากรรม หาคนผิดหรือของที่ผิดกฎหมาย แต่พวกคุณบกพร่องด้วยกันอยู่2ประการ ประการที่1พวกคุณปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ผมไม่ทราบว่าคุณยังจำได้หรือเปล่า มาตรา 93 ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาห้ามไม่ให้ค้นสิ่งของของใครในที่สาธารณสถาน ครับ นอกจากมีเหตุอันควรสงสัย ว่าบุคคลนั้นครอบครองของ เพื่อใช้ในการกระทำความผิด หรือมีไว้ซึ่งของซึ่งกฎหมายถือว่าเป็นความผิด พวกคุณขึ้นไปบนรถแล้วก็ค้นดักเลย โดยไม่ปรากฏข้อสงสัยว่ามีเหตุพิรุธยังไง พวกคุณค้นไปสุ่มๆเผื่อเจอเท่านั้น หรือมีใครจะเถียงว่าผมพูดผิด พวกคุณบางคนอาจจะได้รับรายงานมาว่ามีผู้โดยสารครอบครองของเพื่อจะใช้ประกอบอาชญากรรม หรือเป็นของที่ขโมยมา หรือเป็นของผิดกฎหมาย มีไหม มีใครได้รับรายงานมาหรือเปล่า ข้อบกพร่องประการที่2พวกคุณมากันแค่หยิบมือเดียว แต่แห่ขึ้นไปบนรถอย่างเล่นงูกินหาง พวกคุณรู้ได้ยังไงว่าบนรถไม่มีผู้ร้าย และถ้ามี แล้วมันมีอาวุธปืนอย่างผม พวกคุณก็จะถูกยิงตาย และบาดเจ็บกันทั้งหมด ตามปฏิบัติหน้าที่พวกคุณต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของตัวเองทุกลมหายใจเข้าออกกว่าพวกคุณจะเติบโตมาเป็นนายดาบนายสิบเนี่ยกรมตำรวจเขาลงทุนลงแรงไปกับพวกคุณไม่ใช่น้อย เงินทุกบาททุกสตางค์มันมาจากภาษีอากรและหยาดเหงื่อของประชาชน พวกคุณต้องถนอม รักษาชีวิตและร่างกาย เสี่ยงก็แต่เมื่อจำเป็น หรือเมื่อพวกคุณคำนวณดูแล้วว่ามันคุ้มที่จะเสีย ถ้าพวกคุณเดินชะล่าใจขึ้นไปแล้วถูกยิงตายหรือบาดเจ็บ พวกคุณอาจจะได้ยกย่องสรรเสริญว่าเป็นวีรบุรุษ แต่พวกคุณจะภูมิใจได้ยังไง ในเมื่อคำว่าวีรบุรุษของพวกคุณมันมาจากความประมาทเลินเล่อ คนอื่นไม่รู้ แต่พวกคุณรู้ตัวคุณดี เมื่อกี้สิ่งที่พวกคุณควรทำคือแบ่งกำลังเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งขึ้นไปบนรถเพื่อตรวจค้น
ขออนุญาตตรวจค้นนะครับ
อีกส่วนหนึ่งรออยู่ข้างล่าง แล้วก็ไม่ใช่ชวนกันคุย ยืนชมนกชมไม้เพลิดเพลินนั่งเล่นมือถือ แต่คุณต้องคอยคุ้มกันป้องกันคนที่ขึ้นไปตรวจค้นบนรถ และพวกคุณก็ไม่ควรตรวจค้นหากไม่มีเหตุอันควร เพราะนั่นเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายพวกคุณควรเดินตรวจเฉยๆแต่เมื่อปรากฏพิรุธ
ครับ อนุญาตนะครับ
หรือพบเหตุสงสัย
ขอบคุณครับ
คุณถึงจะมีสิทธิ์ตรวจค้นได้ ผมเดาว่าคงไม่มีใครเคยแนะนำพวกคุณอย่างนี้ และพวกคุณก็คงไม่มีเวลาพลิกอ่านกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเพื่อทบทวนความรู้เดิมๆของพวกคุณ เคยทำกันมายังไง ก็ทำอย่างนั้น นับจากนี้ไป ผมอยากให้พวกคุณพิถีพิถันมากกว่านี้ ผมจะคอยแนะนำให้ วันนี้ผมขอตัวก่อน เสียเวลาผู้โดยสารคนอื่นมามากพอแล้ว และผมคงจะได้พบพวกคุณในอีกไม่ช้า
แถวตรง